มาครับทุกคน และนี่คือ Start Survey นะครับ เกมแนวแบบทดสอบจิตจิตวิทยาอีกแล้ว ชอบจริงๆเลยเกมแบบนี้นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้คุณมีวันที่ดีไหม ก็ ก็ดีนะ ก็ดีอยู่ คุณมีความรับผิดชอบมากแค่ไหน อืม ก็มี มีอยู่พอสมควร ลองมองไปที่รอบๆสิ อ่ะฮะ อันนี้เปิดได้อะ จะมีตัวอะไรโผล่มาไหมอะ อ่าฮะ เอ่อ คุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณไหม คุ้นเคยนะ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณอยู่ที่ไหน อืม ไม่รู้อะ เฮ้ย โอเค คุณเคยมีอาการแพนิคบ้างไหม ไม่เคยนะ ยังไม่เคย คุณเคยตั้งคำถามกับตัวคุณเองไหมว่าการมีอยู่ของคุณน่ะ เอ่อ คุณพบว่าตัวเองตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของตัวคุณเองบ้างไหม เอ่อ ไม่เคยตั้งนะ คุณเชื่อเรื่องพระเจ้าหรือเปล่า เออ ผมไม่ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ คุณกำลังตอบคำถามเหล่านี้โดยไม่ตั้งใจหรือเปล่า เออ ไม่ใช่เนี่ย คุณ คุณกำลังตอบคำถามด้วยความตั้งใจของคุณหรือเปล่า ใช่ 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 คุณแน่ใจนะ แน่ใจครับ ทำไมต้องย้ำด้วยอะ คุณรู้สึกสบายในห้องของคุณหรือเปล่า ถ้าเป็นในห้องนะตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ รู้สึกระแวงทุกเมื่อเลย ถ้าไฟดับคุณจะกลัวไหม ก็มีบ้าง ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา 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 ไม่เอาดิ มองไม่เห็น เออ คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณจะตายเมื่อไหร่อ่ะ ไม่อ่ะ ไม่อยากรู้อ่ะ โอเค เฮ้ย โห ประตูเปิด อย่า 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 คุณได้ทำความสะอาดโต๊ะของคุณเมื่อเร็วๆนี้ไหม เอ่อ ไม่ได้ทำอ่ะ ลองเปิดเอกสารข้างๆคุณสิ อ่ะฮะ แล้วไงอ่ะ คุณจำเนื้อหาของโฟลเดอร์เหล่านี้ได้ไหม โฟลเดอร์มันว่างเปล่าอ่ะ ไม่อ่ะ จำไม่ได้อะ มันไม่มีอะไรให้อ่านด้วยซ้ำอ่ะ คุณมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม มี ไม่มีแล้วฉันจะเล่นแกได้ยังไงอ่ะ คุณมีศัตรูบ้างไหม ศัตรูเหรอ ไม่นะ ไม่มีนะ ไม่น่าจะมีใครเกลียดผมนะ เอ่อ ถ้าจู่ๆคุณหายตัวไป จะมีคนมาตามหาคุณไหม มี ต้องมีแน่นอน คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ใช่ ถ้าถ้าถ้าคุณกรีดร้อง จะได้จะมีคนได้ยินเสียงคุณไหม ต้องมีบ้างแหละ มีมีมี คุณรู้ไหมว่ามีคนกำลังอยู่ด้านหลังคุณ ยืนอยู่หลังคุณ อย่านะ อย่านะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย อ๋อ กูว่าแล้ว คุณอยู่คนเดียวใช่ไหม ใช่ ถามซ้ำทำไมเนี่ย ผ่อนคลาย ถึงเวลาผ่อนคลายแล้ว ไม่ ไม่รู้สึกว่าผ่อนคลายเลยอะ คุณผ่อนคลายหรือยังอะ ไม่ไม่อะ อย่างน้อยก็ช่วยปิดประตูนี้ได้ไหมอะ ความรู้สึกของคุณอะ มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมมาเหมือนกับเครื่องจักร ใช่ ความรู้สึกผมมันเป็นเป็นของจริง ชีวิตน่ะ มีความหมายอะไรไหม มี ชีชีวิตยังมีความหมาย อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งเลย คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นใครอ่ะ รู้ดิ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่รู้ครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ความจริงอ่ะ คุณหวังว่าการดำรงชีวิตอยู่ของคุณจะปฏิเสธโดยหวังว่าจะได้รับคำตอบที่ดีกว่า เอ่อ ใช่ก็ได้ อ่ะ บุ๊ก หนังสือ หมายความว่าไง เมื่อฉันตั้งคำถามกับคุณ คุณเป็นคนตอบมันจริงๆหรือเปล่า ใช่สิ ผมผมก็ตอบอยู่นี่ไง อันนี้อะไรอ่ะ เอ่อ ถ้าฉันพิสูจน์ได้ให้คุณเห็นว่า คุณไม่มีความรู้สึก คุณจะตกใจมันไหม ก็ลองดู คุณอยากรู้ความจริงใช่ไหม อยากรู้ครับ บอกผมที ลองมองที่หน้าต่างสิ อ่ะฮะ มอง มองที่หน้า มอง คุณมองไปรอบๆห้องสิ ประตูคอมพิวเตอร์ อ่ะฮะ อะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่ความจริงเลยสักอย่าง ฉันสร้างโลกนี้ ฉันสร้างคุณ เฮ้ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ฉันกำลังจะช่วยคุณให้ให้คุณเห็นความจริงอยู่นะ ว่าตอนเนี้ยมันเป็นยังไง และในท้ายที่สุดแล้ว ฉันสามารถทำให้นายเป็นอิสระ What the hell โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม Start Survey นะครับ ก็เกมนี้มันก็ทำให้ผมระแวงได้จริงๆเนี่ย เฮ้ยผมกลัวจริงนะขนลุกจัดเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรไหม คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ